ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากที่ การเลือกตั้งผ่านพ้นปิดหีบกันไปบ้านเราก็ตกประมาณสักตีห้าหกโมงบ้านเราเมื่อเช้านี้
อืม
แล้วก็เริ่มนับคะแนนกันไปจนถึงขนาดนี้ยังนับไม่เสร็จนะฮะ
ครับ
บางรัฐโดยเฉพาะรัฐทางฝั่ง ตะวันตกเนี่ย ก็เพิ่งปิดหีบไปเมื่อตอนบ่ายๆ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการนับคะแนนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคะแนนเนี่ย ไปดูคะแนนล่าสุดเลยแล้วกัน
ครับ
ตัวเลขคะแนนล่าสุดนะทีมงาน นะครับก็ ปรากฏว่า
อ่านี่ให้ดูนี้เลย
อ่ะอันนี้เป็นเจ็ดรัฐ
ให้ดู swing state เลยอ่าดู swing state ก่อนเอา
อ่ะดู swing state ก่อนก็ได้อ่ะ อ่ะ
ซึ่งมันเป็นรัฐตัดสินน่ะ
ใช่ใช่
เออนั่นแหละ
swing state เนี่ยเจ็ดรัฐนะครับอย่างที่เห็นนะฮะทรัมป์เนี่ย ฟาดเรียบ <laughs> เหมือนกัน
ทำฟาดเรียบ
ฟาดเรียบนะฮะนับกันไปก็ส่วนใหญ่แล้วก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะนะฮะอย่างเพนซิลเวเนียซึ่งหลายคนก็บอกว่าถ้าได้เพนซิลเวเนียนี่ก็จบเลย
อ่า
เพราะว่าสิบเก้าที่นั่งคณะผู้เลือกตั้ง
อืม
Electoral Vote นะครับก็นับไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทรัมป์ห้าสิบนะแฮร์ริสสี่สิบแปด นะครับรองลงมานอร์ทแคโรไลนาสิบหก ที่นั่งนะครับนับไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทรัมป์ห้าสิบเอ็ดแฮร์ริสสี่สิบเจ็ด นะครับวิสคอนซินสิบที่นั่งนะครับทรัมป์ก็สี่สิบเก้า
ครับ
นะแฮร์ริสก็สี่สิบแปดห่างกันเปอร์เซ็นต์เดียว
อืม
นะฮะเนวาดานะครับอันนี้ห่างหกที่นั่งนี่ห่างกันเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับทรัมป์นำ มิชิแกนนะครับห้าสิบต่อสี่สิบแปด
ครับ
จอร์เจียนี่เพิ่งจะล่าสุดเลยนะ เข้ามา ห้าสิบต่อสี่สิบแปดนะครับเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วที่ยังไม่เสร็จคืออาริโซนา
แต่ก็ไปเกินครึ่งแล้ว ซึ่งทรัมป์ก็นำอยู่
สี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณหนึ่ง นะฮะก็กลายเป็นว่า
เนี่ย
รัฐ swing state ซึ่งเป็นรัฐที่จะเป็นตัวพลิกคะแนน
ครับ
ว่าจะไปทางใดระหว่างทรัมป์หรือแฮร์ริสก็คือกลายเป็นสีแดงคือทรัมป์แล้วก็ริพับลิกันเนี่ยกวาดได้หมด
อืม ใช่
นะฮะก็แน่นอนแหละว่าโดยยุทธศาสตร์ เอ่อเมื่อกวาดตรงรัฐ swing state ได้ก็คือ ก็ชนะนั่นแหละ
อืม
นะฮะแล้วเอาเอาเข้าจริงถ้าดูตัวเลขก็ห่างอยู่นะ
นะ
ตัวเนี่ย Electoral College เนี่ยสองเจ็ดเจ็ดกับสองสองสี่
สอง สองสองสี่นะครับแล้วท่านผู้ชมฮะ
อ่า
สีแดงที่ยังแดงไม่เต็มที่เนี่ย
ครับ
คือยังนับไม่เสร็จ
อืมแต่ไปชมพูแล้วไง
ออกไปแก่ๆแล้วชมพูแก่ๆแล้ว
อ่า โอเค
แต่ก็คือการนำของทรัมป์อยู่นะครับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดต่อสองร้อยยี่สิบสี่ถ้าไปดูเนี่ยเอาเข้าจริงหลายรัฐเนี่ยครั้งนี้เปลี่ยนใจนะ
ครับ อืม
อย่างวิสคอนซินเนี่ย ซึ่งตอนนี้ทรัมป์นำอยู่เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นของไบเดนนะฮะ
ใช่ใช่
นะวิสคอนซินนะหรือว่าจอร์เจีย
อืม
ซึ่งตอนนี้ชัดเจนแล้วทรัมป์ชนะ
ใช่แล้วก็เพนซิลเวเนียนี่ก็ชัดเจน
อ่าใช่
เพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นสามรัฐสมรภูมิที่
ของไบเดนน่ะ
flip มาภาษาอังกฤษ flip คือภาษาไทยคือมันพลิกกลับมารอบนี้ซึ่งรอบที่แล้วคือเขาเลือกไบเดนแต่รอบนี้คือกลายเป็นมาเลือกทรัมป์
พลิก อืม ใช่
โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่ง เอออีกอีกอีกจุดหนึ่งที่คนมองกันเยอะเหมือนกันแม้จะไม่ flip นะฮะคือมิชิแกน
ครับ
เอ่อที่มันมีเขาเรียกอเมริกันอาหรับเยอะเนี่ย
อืม
เอ่อก็กลายเป็นว่าก็มาเทให้ทรัมป์หมด
ใช่ใช่
เอ่อจากนโยบายต่างประเทศที่เกี่ยวกับเรื่องกาซาเรื่องอะไรด้วยนี่นะฮะ
อืม
ก็นี่เลยทำให้สุดท้ายคือ
ครับ
ด้วยด้วยปัจจัยตรงนี้มันเลยทำให้คะแนนมันไหลไปแล้วเดี๋ยวต้องดู popular popular vote
Popular Vote ก็ห่างกันเยอะคุณน็อก
เท่าไหร่ อ่า
ทรัมป์เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดล้าน
อือฮึ
แฮร์ริสเนี่ยหกสิบห้าล้าน
โอ้ห่างกันหกล้านเลยนะ
ห่างหกล้าน
โอ้ไม่ธรรมดานะครับคือเออหลายคนเลยเห็นแบบมีการวิเคราะห์กันบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างห่างมากเลยนะ
เนี่ย ใช่
เออ
ฉะนั้นมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่สอดคล้องกันทั้ง Popular Vote กับ Electoral Vote
อ๋อคือไปทางเดียวกัน
ไปทางเดียวกันไม่สวนกันเหมือนก่อนหน้านี้
อ่า ไม่เหมือนตอนสมัยคลินตันที่แข่งกับทรัมป์คือตอนนั้นเนี่ย
อ่า Popular เยอะ
คลินตันเนี่ยชนะ popular
อ่า
แต่แพ้ตัวไอไอ อี วี เนี่ยเออ
ชนะสามล้านเลยมั้งตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
Popular
อ่าแต่สรุปคือมาแพ้แต่แต่ไอเนี้ยทิศทางมันออกไปในทางเดียวกันแล้วจริงๆทิศทางเนี้ยมันเห็นตั้งแต่ประมาณเที่ยงเที่ยงนะ
อืม
ตอนที่เราจัดรายการนี่คือ
Popular มันโดดแล้ว
เออ popular มันมันมันมีช่องว่างเยอะ
ครับ
แล้วแล้วในส่วนของเอ่อตัวไอ้ Electoral College ก็เห็นว่ามันมันทิ้งกันอยู่
อืม
เรื่อยๆคือไม่มีว่าเปิดมาแล้วแฮร์ริสชนะนะคือเปิดมาทรัมป์นำเลย
อ่า ก็แดงกันทั้งถือทั้งแถบ
แล้วหลังจากนั้นก็นำมาเรื่อยๆนะครับที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าตัว
อืม
Senate เนี่ยก็คือวุฒิสภารีพับลิกันก็ชนะ
อืม
นะฮะตัว House นะฮะก็คือรัฐสภาเนี่ยก็รีพับลิกันก็ยังนำอยู่นะคือมันต้องการ
ฮะ
สองร้อยสิบแปด for majority คือเสียงข้างมากแต่ว่าเอ่อรีพับลิกันเนี่ยได้สองร้อยสองแล้วอะขณะที่เดโมแครตหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นมันมันห่างกันค่อนข้างเยอะนี่กลายเป็นกวาดหมดเลยนะ
อืม ครับ กวาดหมด
โอ้โห
บนล่าง
ครับ
นะฮะ
ครับอ่านี่อัปเดตให้ดูกัน
ซึ่ง ซึ่งหลังจากที่ตัวเลขคะแนนค่อนข้างขาดแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยทรัมป์ก็ตัดสินใจประกาศชัยชนะทันที
ครับ โอ้นี่เร็วนะ
เร็วมาก
คือคือหลายคนอะ ที่เราคุยกันเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนอะก็มีการคาดการณ์ว่า
อ่า
เออเดี๋ยวมันเป็นไปได้เพราะมันเคยมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคืออาจจะใช้เวลา
อืม
สองถึงสาม วัน
ข้ามวันอ่ะไปอาจจะถึงวันศุกร์อะ
ข้ามวัน เออแล้วค่อยประกาศชัยชนะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าใครจะเป็นคนประกาศแล้วทั้งในมุมสื่อหรือแม้กระทั่งตัวผู้สมัครปรากฏวันนี้วันเดียวเลยฮะ
อืม ครับ
ทรัมป์มาเลยใช่ไหม
ใช่ที่ศูนย์ประชุมเวสต์ปาล์มบีชที่ฟลอริดาซึ่งเป็น
เออ
headquarter ของเขา
ครับ
ทรัมป์ก็ขึ้นเวทีเลย
อืม
นะฮะประกาศนะครับบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยผมเนี่ย <coughs> จะนำยุคทองมาสู่อเมริกา
โอ้ Golden Age
อ่า
โอ้ยุคทอง
แล้ว แล้วเวลาเขามาเนี่ยนะฮะเป็นธรรมเนียมนะฮะ
อ่า ครับ
เขามากันหมดทั้งครอบครัว
อ่า
ทรัมป์เมลาเนียทรัมป์ภรรยา
อ่าภรรยา
ลูกชายแคนดิเดตรองประธานาธิบดี
ครับ
เจ ดี แวนซ์นะฮะแล้วก็ไมค์จอห์นสันประธานสภาด้วย
อืม อืม
ก็มากันครบนะครับทรัมป์บอกว่าพระเจ้าเนี่ยช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง
โอ้
เพราะเขาถูกลอบยิงสองครั้ง
เออ
เออ ช่วยชีวิตเขาด้วยเหตุผลบางอย่าง อันนี้ตีความคือช่วยชีวิตเขาเพื่อให้เขามาเป็นประธานาธิบดี
อ๋อ อันนี้คือคนบอกกับเขา
<coughs> อ่า
ว่าที่อยู่ไม่ตายเนี่ย
ใช่
เพราะมันมีเหตุผลบางอย่างรออยู่
ใช่
โอ้โห
และเหตุผลก็คือเพื่อให้ผมมาปกป้องประเทศของเรา
อ่า
มาฟื้นฟูอเมริกาให้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
และตอนนี้เรากำลังบรรลุภารกิจนั้นไปด้วยกัน นะภารกิจที่อยู่ข้างหน้าไม่ง่าย แต่ยืนยันว่าจะนำพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ที่มีมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ที่คุณมอบหมายให้กับผม
อืม
เราจะทำให้อเมริกาปลอดภัย แข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ทรงพลัง และเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พลเมืองทุกคนทั่วแผ่นดินของเราเข้าร่วมกับตัวเองกับผมในความพยายามอันสูงส่งและชอบธรรมนี้
อืม
นะ แล้วเขาก็บอกว่านอกจากที่เขาจะชนะในนอร์ทแคโรไลนาเพนซิลเวเนีย
อืม
วิสคอนซินแล้วเนี่ย รัฐอื่นๆอย่างแอริโซนา มิชิแกน เนวาดา 阿拉สกาเนี่ยเขาก็มีโอกาสชนะหมดเลย
อืม
เพราะคะแนนเขานำ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาประเมินว่าคะแนนเสียงที่เขาจะได้นะฮะ สามร้อยสิบห้า นะฮะ เขาประเมินว่าสุดท้ายเมื่อนับเสร็จเนี่ยเขาจะได้ถึง
โอ้
สามร้อยสิบห้า แล้วเขาก็ชนะ popular vote ด้วย
อืม
ขณะที่ผู้สมัคร ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีของทรัมป์ เจ ดี แวนส์นะครับ ก็ บอก ขอบคุณ นะสำหรับการเดินทางอันเหลือเชื่อ และขอบคุณทรัมป์ที่ทำให้เราได้เดินทางด้วยกัน ความไว้วางใจ แล้วคิดว่าเราเนี่ยเพิ่งได้เห็นการกลับมาทางการเมืองอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ
อืม
ภายใต้การนำของทรัมป์ และจะไม่หยุดต่อสู้เพื่อความฝันของคุณเพื่ออนาคตลูกหลานของคุณ
ครับ
จะนำเศรษฐกิจสหรัฐกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่นี่นี่
นำเศรษฐกิจสหรัฐ
ใช่ใช่
นะฮะ ก็ keyword เยอะนะ ยุคทอง นะฮะจะฟื้นฟูอเมริกาให้กลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
Make America Great Again ซึ่งเป็นเป็น motto ของเขา
ใช่
ในการที่นำเสนอต่อต่อคนสหรัฐ ใช่ไหมแล้วบอกอะไรเนี่ยจะนำพลังจิตวิญญาณ นะมา ให้ใช้กับทุกคนทำให้อเมริกาปลอดภัยแข็งแรง
อืม ครับ
เจริญรุ่งเรืองทรงพลังและเป็นอิสระ
อ่า
เออมันมีนัยยะของมันนะ
คือมัน อันเนี้ยมันเป็นอันนี้ก็ต้องยอมรับมันเป็นเสน่ห์ของทรัมป์เขาอย่าง
อ่า
เวลาเขาพูดเนี่ย มันมีพลัง
อ๋อ
มันมันมันมีการสื่อสารที่
อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าทรัมป์เป็นคนพูดไม่อยู่กับร่องกับรอย
<laughs> ชอบผงผาง
พูด โผงผาง นักเลงถ้าบ้านเราก็เรียกนักเลงแต่ที่เออแต่สิ่งหนึ่งที่ทรัมป์เวลาเขาพูดเนี่ยด้วยบุคลิกแบบนี้แหละ
จิกโกจิกโก อ่า
ด้วยคำพูดคำจาแบบนี้แหละมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมีพลัง
อ๋อ ตรงไปตรงมา
มันน่าเชื่อ
คนชอบ
อ่า
อ๋อ
แล้วนี่เนี่ยรองประธานาธิบดี
อันนี้เจดีแวนส์อ่าว่าที่ว่าที่
เออว่าที่ว่าที่
อ่านี่นะ
ฮะ
ทำให้อเมริกาปลอดภัยก็ต้องดูแหละจุดหลังจากนี้คือนโยบายอะไรนะครับที่ทรัมป์จะนำมาใช้นโยบายหนึ่งที่คนคือฮาใช่ไหมเขาบอกว่าวันแรกที่เขาเข้าทำงาน
อืม อืม อืม
เขาจะผลักดัน
อ่า
แรงงานที่มาทำงานในสหรัฐ
ครับ
กลับแบบครั้งใหญ่
ถ้าภาษาแรงก็คือเนรเทศ
ในประเทศครั้งใหญ่
เออ
ซึ่งก็น่าสนใจว่าจะทำจริงอย่างที่พูดไหมเพราะ
เออ
พูดกันในเชิงปฏิบัติมันก็ไม่ง่ายนะ คือพูดในเชิงหลักการเนี่ยมันพูดได้แต่ว่าในวิธีการปฏิบัติเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันแล้วมันคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถูก อ่า แล้วมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้มีแบบสาม
เออ
สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง
เออมันเป็นเป็นล้านหลายล้านด้วย
มันเป็นล้าน เออ
นะครับอ่ะนี่ก็ต้องดูต่อไปแต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเน้นไปที่เรื่องเศรษฐกิจ
นะ ครับ ใช่
เน้นทำให้สหรัฐกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าดู เอ่อ Fox News เนี่ย ซึ่ง Fox News ก็ต้องย้ำนะครับ
อืม
ว่าเขาเป็นสื่อที่สนิทสนมกับทรัมป์พอสมควร
ครับ
นะเป็นสื่อแรกเลยนะครับ ที่ออกมาประกาศว่าทรัมป์เนี่ยเป็นผู้ชนะ
อืม
แล้วก็เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็เป็นคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่เป็นสองสมัยที่ไม่ต่อกัน
ครับ
นะฮะ และคะแนนที่ทรัมป์ได้เนี่ยนะครับ มากกว่าการเลือกตั้งเมื่อ สี่ ปีก่อนในเกือบทุกพื้นที่ของอเมริกา
อืม
ผู้สนับสนุนของทรัมป์เนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งในชานเมืองของชนบท ไปจนถึงเมืองใหญ่ที่เคยเป็นฐานของเดโมแครตมาตลอด
อืม
รวมถึงกลุ่มคนมีรายได้สูงหรือรายได้ต่ำคือเลือกกันหมด
ทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่ม
อืม
นี่ นี่ฮะ
อันนี้คือ Fox ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ซี เอ็น เอ็น นะครับที่รายงานตรงส่วนนี้ไปก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าคือตอนนี้ยังไม่เห็นจากฝั่งของของ
ใช่ใช่
แฮร์ริส ว่าเขาจะออกมายอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็จะส่งอะไรไปถึงทรัมป์บ้างนะครับ
อ่า ประกาศความพ่ายแพ้ ฝากอะไร
ฝากอะไรไปถึงทรัมป์บ้างเดี๋ยวคงจะได้ดูนะครับอ่ะนี่เป็นในส่วนของทรัมป์
อ่า อืม
ทีนี้ไปดูรอบรอบโลกบ้าง
อืม
ว่าเขาพูดถึงทรัมป์ยังไง
อืม
ส่งสารอะไรไปให้ทรัมป์บ้างซึ่งหลายคนจับตาไปที่อิสราเอล
อ๋อแน่นอน
หลายคนจับตาไปที่ยูเครน
มิตรรักเลย
ว่าจะพูดอะไรถึงถึงทรัมป์
อืม
นะครับบางคนอาจจะมองไปที่รัสเซียด้วยจะพูดอะไรไหม
อืม
คนก็มองเยอะจีนจะพูดอะไรไหม
ฮะ
นะปรากฏว่าหลังจากที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทรัมป์เนี่ยชนะนะฮะก็มีสารจากผู้นำประเทศเริ่มทยอยออกมาอ่ะไปเริ่มที่คนนี้ก่อน
อืม
เบนจามิน เนทันยาฮู
อืม
นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลซึ่งแน่นอนแหละครับคนจับตาเยอะว่าการที่ได้ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลต่อ บรรยากาศในตะวันออกกลางหรือไม่จะส่งผลให้สถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเป็นไปในทิศทางใดเนทันยาฮูเนี่ยบอกขอแสดงความยินดีกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม ครับ
การกลับสู่ทำเนียบขาวครั้งประวัติศาสตร์ของคุณถือเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับอเมริกาและความมุ่งมั่น อันทรงพลังที่มีต่อพันธมิตรอันยิ่งใหญ่ระหว่างอิสราเอลและอเมริกานี่เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ในมิตรภาพที่แท้จริงโอ้แกครั้งใหญ่หลายครั้งมากนะเนี่ย
อืม
Great Alliance เนี่ยฮะ อ่า
พันธมิตรที่ยิ่งใหญ่
uh, the greatest comeback นี่ great ทุกอัน
เออกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
เกรททุกอันนี่นะฮะสำหรับเนทันยาฮูก็น่าสนใจเพราะอย่าลืมว่าในมิชิแกนซึ่ง
ฮะ
อาหรับอเมริกันเยอะเนี่ย
ใช่
เขาเลือกทรัมป์นะ
คือ
ทีนี้ต้องดูว่าทรัมป์ยังไงและเข้าใจว่าอิสราเอลเองก็ต้องการแรงหนุนจากทรัมป์ต่อ
ถูก
เพื่อที่จะสู้กับอ่าในกาซาได้ต่อเนี่ย
รอบประเทศนะโดยเฉพาะอิหร่าน
อ่าเนี่ยเนี่ยแล้วทรัมป์จะวางยังไงอ่าแต่วันนี้เรียกว่าคำหวานมาก่อนเลยเออ
นะฮะ อ่า อิสราเอลยังยังต้องยอมรับว่าเขาได้รับการสนับสนุนมาต่อเนื่อง
ครับ
ทั้งเรื่องเงินเรื่องอาวุธเรื่องท่าที
เอ่อเอ่อ
นะไปดูอังกฤษหน่อยอังกฤษนะครับเคียร์
ครับ
สตาร์เมอร์นะครับนายกอังกฤษก็โพสต์แสดงความยินดีกับทรัมป์นะครับบอกว่าเป็นชัยชนะทางการเลือกตั้งที่ยิ่งใหญ่
อืม อืม
นะแล้วก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับสหรัฐจะยังคงเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ครับ
ในฐานะพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดเรายืนเคียงข้างกันเพื่อปกป้องคุณค่าร่วมของเราในด้านเสรีภาพประชาธิปไตยและการประกอบการตั้งแต่การเติบโตความมั่นคงไปจนถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยี
อืม
มั่นใจว่าความสัมพันธ์พิเศษระหว่างอังกฤษและอเมริกาจะยังคงรุ่งเรืองทั้งสองฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกไปอีกหลายปีข้างหน้าโอ้นี่
อ่า
ข้ามมหาสมุทรคุยกันเลย
มาดูยูเครนเออเออเออโอเคมาดูยูเครนบ้าง
เออยูเครน อืม
โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้
อืม
ประธานาธิบดียูเครน
ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจ
อืม
เพราะ มันมีการประเมินกันก่อนหน้านี้ว่าถ้าเป็นทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยทรัมป์อาจจะหนุนให้เกิดการพูดคุยกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อ่า
เพื่อให้มันจบ
ใช่ใช่
ให้มันไม่ไม่ไม่ยืดเยื้อต่อ คนก็เลยมองว่าจะเป็นอย่างไรนี่นะฮะซึ่งเซเลนสกี้ก็ก็โพสต์แสดงความยินดีกับทรัมป์เหมือนกันบอกว่า
ใช่
แสดงความยินดีสำหรับชัยชนะ อันน่าประทับใจนี่ impressive election นี่นะฮะในการเลือกตั้งสหรัฐและกล่าวว่าเขาหวังว่าการดำรงตำแหน่งของทรัมป์เนี่ยจะทำให้สันติภาพที่ยุติธรรมในยูเครนใกล้เข้ามายิ่งขึ้น
อ่า
สันติภาพที่ยุติธรรม นะฮะใกล้เข้ามายิ่งขึ้น
ครับ
ผมขอขอบคุณทรัมป์ที่ยึดมั่นในแนวทางสันติภาพ ผ่านความแข็งแกร่ง ในการจัดการกับปัญหาระหว่างประเทศ
ครับ
นี่คือหลักการที่สามารถทำให้สันติภาพที่ยุติธรรมในยูเครนใกล้ความจริงมากขึ้น
คือมันตีที่สองทางนะคุณออก
<laughs> เอ
มันตีได้สองทางนะ
อ เออเอาสิ
คือถ้าตีความคำว่าสันติภาพ ใกล้เข้ามายิ่งขึ้นคำแรก
อ่า อ่า
ก็คือสันติภาพอ่ะเจรจากันรู้เรื่อง
อ่าอ่าจบจบสงครามอ่ะ
นะ จบสงครามแยกย้ายกันทำมาหากิน
ใช่ไหม อ่า ครับ
แต่พอมันมีคำว่าสันติภาพผ่านความแข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มันเลยตีความว่าเอ๊ะหรือเขาต้องการจะจบสงครามอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า คือยูเครนเป็นผู้ชนะ
ครับ
ยูเครนเป็นผู้ชนะเพราะว่าได้รับการสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ความมั่นคงจากอเมริกา
อืม อืม ครับ
เลยจบได้หรือเปล่า
อ่า
อ่าเนี่ยสองฝั่งที่ต้องคิด
ใช่ใช่ ไปดู
เออ
ฝรั่งเศสกันบ้าง
อ่า
นะเอ็มมานูเอล มาครง ผู้นำของฝรั่งเศสนะครับก็บอกเหมือนกันว่าพร้อมจะทำงานร่วมกับผู้นำที่ชนะการเลือกตั้งด้วยความเคารพและความมุ่งมั่นเช่นเดียวกับที่เราสามารถทำได้ตลอด
ครับ
สี่ ปีที่ผ่านมานะแล้วก็โพสต์บน
อืม
X นี่ยังบอกว่าสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับทรัมป์เนี่ยซึ่งกำลังนำในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ย
ครับ
จะคำนึงถึงความเชื่อของคุณและของผมพร้อมเสริมว่าเพื่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองที่มากขึ้น
ครับ
อ่าฝรั่งเศส
อ่ะ มาทางฝั่งเอเชียฮะ อินเดียครับ นเรนทรา โมดีนะครับ
โอ้นี่ก็น่าสนใจครับ
นายกอินเดีย อ่านี่ก็ประเทศยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
นะครับ บอกว่าถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
อืม
และรอคอยนะครับ ที่จะทำงานร่วมกับผู้ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเพื่อนของผม
อ๋อนี่เขาใช้คำว่าอะไร
แล้วแก แกแท็กเลยนะ แท็กโดนัลด์ ทรัมป์เลย
อ๋อ my friend
อ่า ยินดีด้วยเพื่อนของผมสำหรับชัยชนะทางการเลือกตั้งที่ใหญ่ของคุณ
heartiest congratulations อ่า
นะขณะที่คุณสร้างสรรค์ความสำเร็จจากวาระก่อนหน้า ผมก็ตั้งตารอที่จะได้สานต่อความร่วมมือของเรา
อืม
นี่เขาอยากสานต่อนโยบายสมัยที่ทรัมป์กับเขาคุยกันอยู่
อืม
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
นะยังอยู่เอเชียนะ ไม่พูดไม่ได้ประเทศไทยหน่อยไหม
อ๋อ เดี๋ยวโอเคได้แต่ผมติดนิดเดียว
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
my friend ของเขาเนี่ย
อ่า
โมดีเป็นคนแรกในระดับผู้นำประเทศที่โพสต์แสดงความยินดีต่อทรัมป์
อ่าใช่ใช่
คนแรก
คนแรก
นะฮะและคนตามตามมารู้ไหมคือใคร
ใคร
นายกเราเนี่ยแหละ
อ่า
อยู่ในอยู่ในระนาบที่เร็วเหมือนกัน
คนที่สอง
เออนี่คุณอิงนะแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีคุณอิงบอกขอแสดงความยินดีกับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์และสวเจดีแวนส์นะฮะสำหรับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐดิฉันพร้อมทำงานร่วมกับท่านส่งเสริมความเป็นพันธมิตรระหว่างไทยสหรัฐที่มีมาอย่างยาวนานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
อืม ครับ อืม
อ่านี่
นี่
ไม่ตกขบวน
ครับ ก็นี่เป็น
ครับ
เป็นบรรดาผู้นำประเทศ
ครับ
นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยที่ทำเนียบท่านทูตไทยเนี่ยทูตอเมริกาประจำประเทศไทย
อืม ครับอ๋อเขาเขามีการติดตามใช่ไหม
โอ้เขาเชิญคนไปลุ้นกัน ไปลุ้นฟังด้วยกันที่สถานทูตอะ
<laughs> ครับ เอ่อที่สถานทูต
โรเบิร์ต เอฟ โกเล็กนะท่านทูตสหรัฐ
อ่า ทูตประจำประเทศไทย
คนใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะครับ ที่มาอยู่ที่ไทยเนี่ย เมื่อเช้าก็ชวนสื่อบ้างชวนหลายๆคนเนี่ยไปลุ้นการเลือกตั้งกันที่ที่บ้านนี่แหละฮะ
อืม
แล้วท่านทูตก็บอกว่า หากอธิบหากประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ย
อืม
ก็จะขอเน้นย้ำในเรื่องของความสัมพันธ์ของไทยและสหรัฐ ซึ่งจะยังคงเหนียวแน่นต่อไป
อ๋อ
ส่วนเรื่องที่ใครจะขึ้นมา นะครับก็ขึ้นอยู่กับนโยบายกิจกรรมหรือการทำงานต่างๆอันนี้แตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับสิ่งที่ผู้หาเสียงได้พูดไปในช่วงที่หาเสียงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นี่ประโยคนี้ดีนะ
ครับ
สิ่งที่ผู้หาเสียงได้พูดไปในช่วงหาเสียงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ณเวลาที่ผู้รับเลือกเข้ามาก็ต้องมาดูว่าเมื่อดำรงตำแหน่งแล้วนโยบายจริงๆจะเป็นยังไง
อืม
จะมีเรื่องการตัดสินใจโดยรัฐสภาคองเกรสว่าจะอนุมัติหรือไม่ด้วย
อ๋อคือคือคำถามมันอยู่ที่คำถามคือนักข่าวเขาถามว่า คือมันมีความมันมีการคาดการณ์ว่าถ้าทรัมป์ถ้าทรัมป์ชนะ
อืม ใช่
มันจะมีเรื่องกำแพงภาษีซึ่งกระทบถึงไทยหรือเปล่า
ครับ
ท่านเออแกก็เลยตอบแบบเอออย่างที่คุณเอ็กซ์พูดอะแกก็ตอบดีว่าคือไม่ใช่ว่าตอนหาเสียงอะ พูดแล้วมันทุกอย่างมันจะแบบ
จะเป็นตามนั้นหมด
อ่าต้องดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะแตกต่างกันอยู่แล้วอ่าก็พูดกลางๆไป
อ่า ใช่ใช่ อืม
นะ แล้วก็แต่แกก็เน้นย้ำว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังเหนียวแน่นต่อไป
ถูก
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับเออนี่คือจุดที่ ที่ท่านทูตโกเด็กก็พูดแต่จริงๆเขาก็ถามแล้วว่าถ้าคามาลาชนะเนี่ยจะว่ายังไงอ่ะ
อืม
ก็ถือว่าเขาบอกก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับผู้หญิงแต่โอเคตอนนี้มัน
ไม่ไม่แล้ว
เอ่อมันแพ้ไปแล้วแหละ
มันห่างไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นในมุมของของท่านทูตโกเด็กนะครับ
อืม ครับ
อันในในมุมต่างประเทศว่าไงบ้างมุมกระทรวงต่างประเทศ
รัฐมนตรีต่างประเทศมาริส
อ่า
นะครับคือตอนที่รัฐมนตรีมาริสพูดเนี่ยเข้าใจว่าช่วงบ่ายแล้วก็ ผลมันก็จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่เป็นทางการ
ครับแต่ตอนนี้มันชัดแต่ยังไม่เป็นทางการใช่ไหมอ่า
นะครับ ไม่เป็นทางการแต่มันชัดนะท่านทูตมาริสบอกว่าผลยังไม่เป็นทางการเนี่ยผมยังไม่ขอพูดแล้วกัน
อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยใครจะมานั่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยความสัมพันธ์ไทยสหรัฐมั่นคงเหมือนเดิม
อืม อ่า
ร่วมมือกันอย่างดีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างขึ้นอยู่กับการพูดคุยระหว่างผู้นำไทยกับทุกภาคส่วน รัฐบาลก็เป็นรัฐบาลที่เข้ามาดูเรื่องของนโยบาย
อือฮึ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความร่วมมือหลายหลายระดับนะครับมีหลายมิติ
อืม
ก็ต้องไปด้วยกัน
ครับ
ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีดังนั้นเรื่องนโยบายรอฟังผลการเลือกตั้งให้ชัดเจนก่อน
ครับ
และขอคุยกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมั่นคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิม
อืม อ่าโอเค ไปดูติดไว้นิดนึงฝ่ายค้านบ้าง
เขามีความกังวลเหมือนกันนะ
นะครับวันนี้ฝ่ายความฝ่ายค้านก็มีข้อสังเกต
ครับ
สำหรับผลการเลือกตั้งที่ออกมานะครับโดยคุณพริศวัชรศิลป์ บัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแล้วก็เป็นโฆษกพรรคด้วยเนี่ยก็พูดถึงนะครับสิ่งที่ เกิดขึ้นคือผลที่ออกมาบอกว่าถ้าทรัมป์ชนะเนี่ยจะมีสองเรื่องที่เราต้องคำนึงถึงที่จะส่งผลกระทบถึงไทย
อืม ครับ
เรื่องแรกก็คือความตึงเครียดตึงเครียดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันจะสูงขึ้นแน่นอนซึ่งคิดว่าอันนี้เป็นทั้งวิกฤตที่เราต้องรับมือก็คือถ้าความตึงเครียดมันสูงขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าสหรัฐเองอาจจะมีการขึ้นภาษี
อืม
นำเข้าสินค้าจีนทำให้สินค้าจีนที่จะถูกส่งไปสหรัฐเนี่ยยากขึ้นซึ่งมันก็ต้องนำมาสู่ช่องทางที่ต้องหาหาช่องทางอื่นในการระบายของ
อืม
ซึ่งเป็นไปได้ว่าช่องทางนั้นบางส่วนเนี่ย มันจะมาที่เรานี่แหละ
ไทย ใช่
อ่ามันจะมาที่ไทยนี่แหละดังนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเองต้องตั้งรับนะครับมีแผนรับมือว่าถ้ามีสินค้าจีนเข้ามาในประเทศไทยเยอะเนี่ย
อืม
เราจะมีการช่วยผู้ประกอบการอย่างไร
ครับ
นะฮะและโอกาสที่เราจะพยายามช่วยมาให้ได้ หากสถานการณ์ทั้งสองประเทศมันตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น
อืม
ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีการย้ายฐานการผลิต ซึ่งอันนี้คือโอกาสที่ประเทศไทยอาจจะสามารถดึงดูดนักลงทุนเข้ามาได้
ครับ
คือมันมีทั้งวิกฤตและโอกาส
ที่เราถามไง
เพียงแต่ว่าวิกฤตเนี่ยต้องตั้งรับกันดีๆหน่อย
อืม
ใช่ไหมเพราะโอกาสมันเป็นประโยชน์อยู่แล้ว แต่วิกฤตมันอาจจะอาจจะหนักหน่อย
ใช่ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณพริษฐ์เมนชั่นไว้ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือปัญหาเรื่องโลกรวน คือคุณพริษฐ์บอกว่าเข้าใจว่านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องโลกรวนน้อย น้อยกว่าคนก่อนหน้านี้และน้อยกว่านโยบายของคุณแฮร์ริส
อืม อืม
จึงเป็นสิ่งสำคัญว่าไทยจะแสวงหาความร่วมมือกับประเทศอื่นอย่างไร ซึ่งตนคิดว่าปัญหาน้ำท่วมภาคเหนือที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชัดว่าบ่งบอกชัดว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหาโลกรวนสิ่งที่ตามมาคือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง
ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมาก และเข้าใจว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการประชุมรัฐภาคีสมาชิกความตกลงพหุภาคีระหว่างประเทศนะฮะ Conference of Parties หรือที่เรารู้จักกันในนาม
อืม
คอป นะฮะซึ่งตนก็ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะส่งใครไป เพื่อจะหาความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมไม่ให้เกิดผลกระทบจากประชาชน อันนี้คือสองข้อที่
อืม
คุณพริษฐ์แกเมนชั่นขึ้นมา
ฮะ
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างถ้าทรัมป์ชนะ
ใช่
ซึ่งอันที่สองก็น่าสนใจเพราะว่าทรัมป์แกชัดเจนบอกเรื่องสิ่งแวดล้อมแกไม่ยุ่ง
ประเด็นคือจะได้คุยกันต่อหรือเปล่า
เอ่อคอปนี่ตอนคุยกับคุณช่อคุณช่อก็เนมเรื่องนี้ใช่ไหมเมื่อตอนเช้า
คอปอ่ะ เออ เพราะถ้าทรัมป์แกไม่เอาด้วยแกอาจจะไม่ประชุม
แล้วรู้สึกมันเนี่ยมันเร็วๆนี้มันจะประชุมรู้สึกจะปลายเดือนนี้มั้ง
<laughs> เออ
อ่าที่จะมีการประชุมคอปขึ้นมาเนี่ยว่า
ครับ
จะเอายังไงสหรัฐเองจะเอายังไง และเราจะเอายังไง
อืม ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นจุดที่ทางฝ่ายค้านเขาเขา
อ่ากังวล
ได้เสนอแนะมานะครับในในส่วนนี้นะครับทีนี้ก็นี่แหละมันเป็นภาพที่เห็นว่า
อืม
หลายๆเรื่องนะครับที่ผู้นำเขาเขา
อืม
ประเมินกันมาหรือเขาส่งสารกันมาในบางจุดเนี่ยมันก็มีนัยยะของมันอยู่ที่ น่าสนใจทีเดียวที่ประเมินกันมานะครับ
ครับ อ่ะนี่ก็ประมวลให้ดู
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณเวลานี้
อืม ใช่
ซึ่งย้ำนะครับคะแนนที่ออกมายังไม่เป็นทางการ
อือฮึ
นะครับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
อืม
นะครับเพราะบางรัฐยังนับไม่เสร็จ
ครับ
แล้วไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีเรื่องร้องเรียนอะไรหรือเปล่า
อืม
มันจะเหมือนบ้านเราไหมที่
อ๋อก็ไม่แต่มันก็คงใช้คือถ้าเป็นแบบ
<laughs> มี มีเรื่องร้องเรียน
Official คือทางการเนี่ยมันก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการที่จะแบบเอาให้ชัวร์ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าผลโดยโดยรวมรู้แล้วแหละแต่จะเอาให้ชัวร์เมื่อไหร่ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ เออ อ่าครับครับ
Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ